ให้ให้แต่ละคนแนะนำตัวเองอีกทีก่อนดีไหม
อ่ะได้ไล่จากฝั่งนู้นเลย
ได้เลยครับ
เอ่อสวัสดีครับ ชื่อโอนนะครับธาราธรพโพธิงามครับรับบทเป็นดาวตกครับในเรื่อง
ครับผม ครับ ชื่อเงินครับเอ่อในเรื่องรับบทเป็นอาทิตย์ครับผม
ครับผมแม็กกี้สตาร์พิเชษโชนะครับผมรับบทเป็นโจฮันครับ
ครับ
สวัสดีครับบาสเด็กอ้วนครับ รับบทเป็นน็อตครับ
สวัสดีครับ เอิร์ธครับกัสมนัทครับผมรับบทเป็นอีสเตอร์ครับ เรียกเตอร์เฉยๆก็ได้
นั่นแน่
สวัสดีครับปอนพลวิทย์นะครับ
มีฉายา
ปีเตอร์
เออ
เฉย
ก็หลิวครับรับบทเป็นไต้ฝุ่น
อีกหมอไปไหน อีกหมอไปไหน
อีกหมอ
อีกหมอเป็นใครชื่อชื่อแนะนำชื่อแทนแทนหมอหน่อย
หมอหมอหมอ
เวอร์ครับเป็นต้นฟ้า
เออคนกลางครับ
คนกลางรับบทเป็นอะไรครับ
เออเป็น produce ครับ
นี่
ค่ะเรื่องนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์
เป็นโปรเจกต์ครับ
เป็นยังไงบ้างคะที่เล่าให้ฟังก่อน
เออจริงๆเป็นโปรเจกต์นิยายสี่เรื่องที่เป็นคุณหมอสี่หมอกับเด็กๆสี่ภาคนะครับพอดีอยากทำก็เลยไปขอทำแค่นั้นจบหลอกหลอกหลอก คือมันเป็นนิยายสี่เรื่องใหญ่ๆครับ แล้วก็พอดีด้วยความที่พอเป็นเรื่องมันเยอะมากๆครับ เราก็เลยจะแบ่งเป็นสอง สองซึ่งเรื่องแรกที่เราจะเอ่อเอ่อผลิตก่อนทำก่อนก็เป็นสองเรื่องแรกก็คือฝั่งอีทกับฝั่งนอตก็คือของคู่นี้กับคู่นี้ครับผม
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะไม่ไม่ได้มีแค่สองคือมีสี่เรื่อง
จริงๆมีสี่
แต่ว่าเอามาทำก่อนสองเรื่อง
ใช่
เพราะว่ากลัวเหนื่อย
เพราะทำสี่เดี๋ยวตาย ปีนี้เราเจอเรื่องเยอะแยะมากมายอ่า
จริงก็ทำได้เลยนะจริงๆแล้วอะเออ
คนรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้ม
หลายคน
พี่นิวทำไมเลือกสองคู่นี้มาก่อน
เพราะว่าเป็นสองเรื่องแรกครับ เพราะว่าเราเรียงไทม์ไลน์ตามเรื่อง แล้วมันตอนแรกมันเรื่องแรกจะเกิดที่ฝั่งอีสเตอร์กับพี่ฮิวก่อน เป็นไทม์ไลน์แรก แล้วก็จะแฉลบมาที่ของคู่นี้ก็เลยเอามาเล่าต่อกันเลย เพราะมันเป็นไทม์ไลน์ซ้อนกันพอดีครับ แล้วเรื่องมันแปะด้วยกันได้ก็เลยทำสองเรื่องนี้ก่อน
งั้นให้แบบทีละเรื่องก่อนละกันเนาะแต่ละคนรับบทอะไรยังไงบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ เอิร์ธนะครับผมรับบทอีสเตอร์ครับ ก็เรียกเตอร์เฉยๆก็ได้ครับ
character character หน่อยค่ะ
เออ character เขาก็จะร่าเริงสดใสครับ มีความค่อนข้างมีบางมุมคิดไปเองคิดเยอะคิดมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนเขา happy ดีครับดีครับ อยู่กับเป็นเพื่อนสนิทกับนอตครับเป็น roommate
เป็น roommate กัน อันนี้เขาสดใสสุดในเรื่องนะ เป็นตัวอ่าอ่าอ่าหมอฮิวหมอฮิว
ปอนพลวิทย์นะครับก็รับบทเป็นฮิวครับ ในเรื่องฮิวก็จะมีความนิ่ง มีความมั่นใจ มีความมั่นใจแล้วกันกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแล้วก็มุ่งมั่นกับสิ่งที่อยากได้
พี่นิวกับการที่สองคนนี้มารับคู่กันมาเล่นคู่กันยังไงบ้าง
โล่งครับโล่งโล่งคือต้องบอกว่า คือต้องบอกว่าคือโปรเจกต์เนี้ยเอาจริงๆมันถูก casting มาจะปีหนึ่งวันที่ สิบเอ็ด มีนาเนี้ยคือครบ หนึ่ง ปีพอดีครับ เพราะว่าที่เราช้าคือรอหมอเดียวเลยครับ คือคนนี้เลยครับ
หา
คือ
จับตัวยากไหมเรา
คือหมอฮิวหายากมาก หายากมากจริงๆ แล้วแบบนั่งหาจนลงล็อกว่าเออเป็นปอน แล้วพอมาคู่กันเคมีน้องสองคนค่อนข้างสบายใจ โดยเฉพาะแบบเรื่องการแสดงหรือฝีมือของทั้งคู่อ่ะค่อนข้างไว้ใจโดยเฉพาะปอนคือแบบว่า ไม่ต้องกลับหรอกคนเนี้ยแบบนั่ง
เออ
ดูเลย
กินส้มตำรอได้เลย
ใช่
ยังไงไปโดนจิตโดนใจอะไรยังไงคะน้องปอนกับพี่ ต้องเป็นคนนี้เออทำไมต้อง
ทำไมต้องเป็นคนนี้เหรอครับ
ใช่
อยู่ดีๆเราก็นั่งเลื่อนหานักแสดงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับปุ๊บอยู่ดีก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารูปนั้นคือปอน เพราะมีรูปหนึ่งที่แบบหน้าไม่เหมือนปอนเท่าไหร่
ดีหรือไม่ดี
ไม่คือน้องโต ดีดีดีคือน้องโตขึ้นคือน้องโตขึ้นเหมือนถ่ายแฟชั่นสักอย่างครับ แล้วแบบเฮ้ยคนนี้น่าสนใจก็เลยแบบ ตอนแรกคุยกับทีมก่อน จะรับไหมนะเขาจะรับไม่รับนะ
มาก
ลุ้นมากแล้วก็แบบอ่ะติดต่อไปสุดท้ายคือตอบรับดีก็เลยแบบเฮ้ยโล่งครับ
ปอนล่ะคะพี่นิวจีบนานไหมคะ
ไม่นานนะครับจริงๆแล้วไม่นานไม่นานแต่ก็ให้เวลาในการอ่านเอ่อเนื้อเรื่องอ่านอะไรพอสมควรครับ
ไม่นาน
แล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจรับ
งั้นเดี๋ยวของเรามาก็อีกใช่ไหมอันนี้คือเรื่องเดียวกันใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นอีกอีกคู่หนึ่งครับ
อ๋ออีกคู่หนึ่ง
อีกเรื่องจะเป็นสองคนนี้
อ่า คู่ถัดมาก่อนค่ะอีกเรื่องอีกเรื่องนึงที่ต่อเนื่องกันใน part แรก
น็อตอ่ะน็อต
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
น็อต
ครับน็อตรับบทเป็นบาสครับ
เฮ้ยบาสบาสระเบิดน็อต
สุดๆอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าใครรับบทเป็นใคร
เอา character เอา character
ไม่ไม่รู้ว่าใครรับบทเป็นใครแต่ว่าก็มีความคล้ายๆกันอยู่กับกับเรื่องจริงนะฮะ
อืม
มาก
แต่ผมไม่โซนขนาดนั้นไง
อืม
เออก็แต่น็อตเขาก็จะโซนๆแสบๆนะ
แสบๆเกรียนๆ
กินเกลียน
ก็เกรียนอยู่
ใคร
น็อต
น็อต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 ยังไงฮะ คุณโจ
ก็ก็อ่าแม็กรับบทเป็นโจฮันนะครับผมก็เป็นหมอนะคณะแพทย์ปีสองนะครับผมก็ character เราเป็นไง character เราจะประมาณแบบว่าเอ่อหล่อเท่หล่อเท่มีเสน่ห์
บอกเลยว่าเป็น เป็นนิสัยรวยๆ
รวย
เออนิสัยรวยๆ
อาจจะตรงข้ามกับชีวิตจริงนิดนึง
เฮ้ย
วันก่อนผม
ไม่นะ
ผมเห็นคลิปนะเปิดกระเป๋าตังค์มีสองหมื่น
สองหมื่นนะ
จ่ายค่าบ้านพอดีไม่ใช่ไม่ใช่คือก็ก็เป็นอ่าเรียกว่ามีความทะเล้นหน่อยนะครับเก๊กหน่อยแต่อาจจะไม่ตลกมาก
อ๋อ อืม
ก็เหมาะกับชีวิตจริงดีครับไม่ไม่ค่อยตลกมาก แล้วก็
จริงก็เปล่า
ครับ <laughs> แล้วก็อ่าเวลาทำงานก็จะค่อนข้างจริงจัง
เออ
นะครับผมช่วยงานที่บ้านอะไรก็ได้จริงจัง แล้วก็จะมีแบบว่ายอมให้กับคนคนเดียวอืม
น่า
ในเรื่อง
ในเรื่องครับในเรื่องครับในเรื่อง
จริงจังไหมคะ
ฮะ
จริงจังไหม
จริงจัง
จริงจัง
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกสองเรื่องอีกสองคู่ที่จะอยู่ใน
ครับ
เรื่องนี้ด้วย แต่ว่าจะไม่ใช่แบบเส้นเรื่องตัวเองหลักขนาดนั้น จะเป็นแบบว่า แต่ว่าเห็นครบแน่นอน
ให้แนะนำ character
ครับ ครับผมก็อาทิตย์นะครับ รับบท เป็นเงินเอ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ผมผม
ผมเมื่อกี้
อย่าแย่งอย่าแย่งกันเล่น
เงินนะครับ รับบทเป็นอาทิตย์ครับผม ก็ character อาทิตย์ก็จะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะหำหาม กวนๆทำอะไรที่ผิดแผกไปกว่าคนอื่น ทุกๆคนเลย จะเรียกได้ว่าเป็นตัวภาระของเรื่องนี้เลยก็ได้มั้ง <laughs> เนาะแต่ก็
อย่าว่าเลยเหรออย่าว่า
ไม่ไม่ไม่เชิงภาระหรอกแต่ว่าก็จะ ไม่ค่อยเอาอะไรอะครับ นั่นแหละ
เออ
เอาแค่คนเดียว
ชอบด่าผีนะคนเนี้ย
ชอบด่าผี
ไม่ทำดราม่าแล้วจะมาทำตลก
สุด
ตอนแรกก็มาแนวดราม่าแหละ
ครับ
ครับผมโอ๊ตครับก็รับบทเป็นดาวตกครับผมเอ่อ character ของดาวตกก็จะเป็น feel แบบว่ามี sixth sense ครับ สามารถที่จะเห็นผีได้ครับผม
ไม่มีใครครบเพราะเขาผี
ใช่ ก็คืออยู่อยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองอะไรอย่างงี้ครับ แล้วใช่ครับแล้วก็จะเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกับอีสเตอร์แล้วก็นี่ครับสี่คนนี้ แล้วเสร็จปุ๊บก็ มาเจอกับพี่อาทิตย์ครับผมมาเป็น roommate กัน แล้วหลังจากนั้นความสัมพันธ์ก็เริ่ม develop
พอก่อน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 
โอเคเดี๋ยวจะ spoil ทั้งเรื่อง
ใกล้จบเรื่องแล้ว
เรื่อง
เพราะมันหมดแล้ว
เดียวกัน
อ๋ออยู่กันเลย
เกือบจะจบแล้วครับอีกนิดนึง
เดี๋ยวกลับมาที่ทาง
อ่า
อ่า
สองคนเลยเหรอทีเดียว
ต้องเผื่อ
ของของก็อยู่จะ
ต้องสลับฝั่งด้วยนะเวลาคุยอ่ะแล้วอย่างนี้นะ
เออ
อยู่แล้วบทไต้ฝุ่นครับก็ เอ่อตัวละครนี้มันจะเป็นปมปมเรื่องครอบครัว ก็เลยอาจจะแบบดราม่านิดนึง
อันนี้ว่าดี
ก็จะแบบว่าเป็นคนที่ขาดความรักอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นคนเดียวที่น่าสงสาร
นั่นแน่
พูดมาก็จะร้องไห้แล้วอ่ะ
ส่วนส่วนพี่ต้นฟ้าก็จะเป็นคนที่แบบว่าปกป้องเป็นคนที่อบอุ่น
เหมาะสม
คือเราก็จะมีเขาแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงข้างในหรือข้างนอก นี่เขาเล็งเขาเล็งมาตั้งแต่องศาศูนย์นะ
เออเอาเออเยอะไปเลย ครับก็จะประมาณนี้ครับ
ไม่รู้อะไรอ้าไว้ก่อน
แต่ว่าโอ๊ตอยู่กับต้นหรือว่าคือจบเรื่อง
จบเรื่องจบเรื่อง
ใช่
ใช่
ขอถามอีกสองสามคู่เหลือว่าทำไมถึงเป็น สี่ห้าหกคนนี้
ทำไมเป็นเสียคนนี้เหรอครับ เอ่อ มันมีความ character ที่แบบ ในหัวเราใกล้เคียงกับน้องๆอยู่แล้ว อย่างบาสเองเงี้ย คือแล้วคอมเมนต์มาจากนักเขียนเลยของบาสอะคือนอตจะต้องเป็นบาสเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย feel feel นั้นก็เลย ไปจีบน้องให้มา cast ดูอะไรอย่างงี้ ส่วนของเงินเอาโจฮันก่อนโล
ได้ได้
โจฮันโจฮันคือแบบ ต้องคนนี้เพราะมันหล่อมันรวย
เออ
เอาคำหน้าคำเดียวได้ไหม
หายากไหมหาง่ายมาก คนนี้หาง่ายมากเพราะแบบอ้าโจฮันคนนี้อ่าส่วนพี่อาทิตย์อันเนี้ยคือในหัวคือแบบ look เนี้ยต้องอย่างนี้เลย ตอนแรกไม่กล้าติดต่อเขาไปนะ กลัวเขาไม่มา มีแอบกระคือติดต่อค่ายไปแล้ว แอบกระซิบหลังไมค์เขาด้วยแบบเงินเงิน มาหน่อย มาเล่นให้หน่อยเพราะรู้สึกว่าเออมันมันใช่ character มันตรงครับ
ครับ
ส่วนโอ๊ตก็เหมือนเป็น feel แบบใกล้ใกล้ character ด้วยนิสัยครับ เป็นคนถ้าไม่ได้รู้จักสนิทอ่ะน้องจะไม่ค่อยพูด แต่ถ้าสนิทแล้วอย่าสนิทเลย
ดีกว่า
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 ครับผม
และด้วยความที่แบบมีความมีภูมิหลังไง Love Sick ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
Reunion
Reunion reunion กับโรงเรียนเดิม
Friday College อ่ะส่วนฝั่งนี้อันนี้คือความสดใสอยู่แล้วครับ ก็แบบง่ายๆ เพราะว่าแฟนคลับน้องอ่ะบอกว่าเลิกทำดราม่าให้น้องสักทีอ่าก็เลยแบบมา match กับเรื่องนี้ซึ่งเป็น character สดใสครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะของของคนนี้แบบยากมากกว่าจะได้มา แต่ดีใจมากที่ได้คนนี้มา ส่วนคนนี้ก็ดราม่าเก่งครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่เอ่อน่าจะเห็นดราม่าจากต้นหลิวน้อย ในเรื่องอื่นๆการออกจอ ก็เลยจับมาดราม่าในเรื่องนี้ดูครับ ส่วนบีเวอร์ก็เคมีเอาจริงเคมีดีตั้งแต่องศาสูตรแล้ว ตอนนั้นในกองพยายาม ship มากคู่นี้พยายามหยอดพยายามเพิ่ม moment มาก ก็เลยมาจบที่ด้วยกันครับผม plan on air ภายในปีนี้แน่นอนครับ จะเป็น part แรกก่อนก็คือยังไม่บอกตอนดีกว่าเกือบหลุด
ตอนนี้ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะพี่นิว
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนเหรอครับ ตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปแล้วครับบทเสร็จเรียบร้อยครับ
มีความหนักใจอะไรไหมคะ
ไม่หนักใจคือ
เป็นหมอด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยหนักใจครับ เพราะว่าเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสองยังไม่ค่อยมีเทคนิคแพทย์หรือ detail อะไรเยอะแต่ว่าหนักใจจากการที่คุยกันวันนี้ครับ คือสภาพแต่ละคนในกองน่าจะปั่นป่วนเยอะ
สนุกเรียกว่าสนุก
น่าจะเอาเรื่อง
มีสีสัน
ระเบิด
ครับ
ระเบิดเลยเหรอ
ระเบิด
พี่เอ่อน้องกอมาร่วมงานกับพี่นิวเอาเอาคนนอกค่าย
คนนอกค่ายคนนอกค่าย
เป็นไงบ้างคะพอพี่นิวเขาจีบไปได้ต้องมาร่วมงานกับพี่นิวแล้ว
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าพี่นิวก็ผ่านประสบการณ์มากมายมาเนาะพอเราเขาแบบจิ้มเรามาเราก็รู้สึกว่า ตกใจแหละ เพราะว่าอันนี้ก็แบบเป็นเรื่องแรก ๆ เลยที่ผมได้แบบมามามาลองเล่นแบบนี้ด้วย แล้วก็ได้ลองบทใหม่ ๆ ด้วยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วคนชอบคิดว่าผมเป็นหมอนะครับคือผมไม่ได้เรียนหมอใช่ตอนนี้คือทุกคนคิดว่าผมเรียนหมอมาตลอด
เล่นเป็นหมอมาตลอด
ใช่เล่นเป็นหมอมาตลอดชีวิตด้วยครับ ก็
เราก็คือเธอเริ่มเปลี่ยนใจแล้วอาจจะไป
เรียนหมอจริง
ไม่แน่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 
อาชีพอะไรนะรับ แสดงเป็นหมอ
เราแสดง
หมอมืออาชีพครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยถ้านิวเขามีเสื้อกาวติดตัวไปด้วยตอนเนี้ย
ได้ ได้ได้ผมอ่ะผมเป็นหมอได้ใช่ไหม
หมอ
ได้
ใส่ใส่ชุดได้ใช่ไหม
ได้ได้
อ่ะหมอนี่ก่อนหมอนี่ก่อน
หมอนี่หมอนี่
หมอนี่ก่อนหมอนี่ก่อน
หมอนี่ก็เอ่อเคยร่วมงานพี่นิวมาแล้วนะครับผมแบบเป็นรับเชิญตั้งแต่อุ้ยจะสิบปีได้แล้วอ่ะจริงเคยแบบเคยอยู่
อุ๊ยตอนนั้นเพิ่งสิบขวบเองนะ
เอ้ยสิบสองเหมือนกัน คืออยู่กับพี่นิวมามาเคยเคยอยู่ร่วมงานมามานานแล้วครับผมก็ก็รู้มือรู้มือรู้มือกันครับผม
ไว้ใจได้เลย
ไว้ใจสบายใจครับ ใช่ครับผมคือคนนี้คือสบายใจได้ครับ
นี่อวยสุด
นี่นี่ลืมลืมคนนี้ลืมคนนี้ลืมคนนี้เพิ่งมาเหมือนกันเพิ่งมาเหมือนกัน
น้องใหม่ครับ ก็ใหม่ครับแกะกล่องเลยครับ ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงครับผม เชื่อเชื่อฝีมือพี่นิวอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนผมเชื่อฝีมือครับ
เออถ้าตบท้ายด้วยโอเคอ่ะพี่เงิน
ครับ
เราเคยเจอกันมาแล้ว
ผมมันรู้ๆกันอยู่แล้วครับ อันนี้ก็คนกันเอง
คนกันเอง
ก็เชื่อมืออยู่แล้วครับ อันนี้ผมก็พอพี่นิวทักมาผมก็โอเคเลยครับ ตอบตกลง
เร็วไปเร็วไป
เร็วไปเหรอ
เร็วไปเร็วไป
ก็นั่นแหละครับ
เริ่มหนักใจนะ
เริ่ม
โอ้ยหนักใจตั้งแต่สัมภาษณ์คำถามแรกเมื่อกี้
อ่ะแล้วความคู่กันดีกว่าให้น้องๆแต่ละคนกันนิดนึงแต่ละแต่ละคู่
อืม แต่ละคู่แต่ละคู่ คู่กันได้คู่กันเป็นไงบ้างอะ
เป็นยังไงบ้าง
ดีครับดีรู้สึกว่าเขาคุยเก่งกว่าที่คิด ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะเงียบอะไรอย่างงี้แต่เอาจริงจะเล่าดีไหมไม่เล่าดี
ไม่ต้องหรอกอะไรไม่ต้องหรอก
อ๋อ
มันดีหรือเปล่าล่ะ
ดีน่ารักดีครับน่ารักดี
ถามทุกคน
น่ารักดีครับรู้สึกว่า หมายถึงว่าไงดีอะ
ตอนรู้ว่าเป็นพี่ปอนมันเล่น
ดีใจมาก
คู่เป็นไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากครับ คือหนู manifest ในหัวเลยว่าเขาต้องรับแน่นอนหนูคิดอย่างนี้เลย แล้วหนูก็ไปมูนิดหน่อย
เออ
คือพอบอกปุ๊บว่า เออเนี่ยสนสนใจปอนนะ โอเคไหมแบบส่งรูปให้ดูปุ๊บ
โอเค
ไปหาพระ
หนูไม่เคยทำเลย ไปหาพระ ตอนนั้นไปแถวชิดลมพอดี ก็เลยไปพระพระแม่ลักษมีพอดีก็เลยแบบประมาณแบบ
เปิดรูปปอนแล้วก็
ไอจี
ขอให้เล่น
ขอเป็นคู่ในซีรีส์นะคะพระแม่ค่ะเลยขอขอเป็นคู่ในซีรีส์หนูกำกับไปแล้วครับแบบขอคู่ในซีรีส์นะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อยากอยากรู้สึกว่าเขามีความสามารถครับรู้สึกว่าแบบเขามีความสามารถแล้วแบบคิดว่าเขาทำพี่ยิวออกมาได้ดีแน่นอนเรารู้สึกว่าเขาทำให้เราแบบออกมาดีแน่ๆอะไรเงี้ยหายห่วงรู้สึกแบบโล่งใจไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆครับ
ส่วน
ปอนเริ่มตกใจ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกที่พี่นิวส่ง
เริ่มเริ่ม
ให้อ่านเอ่อเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเป็นคร่าวๆเลยครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วที่รับจริงๆคือเพราะว่าเข้าไปดู ไอ จี ของเอิร์ธหรือคลิปอะไรต่างๆพวกนี้มากกว่าครับแล้วก็เอ่อได้เห็น energy แล้วกันเห็นความ
Energy
ไอ้
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก energy energy
Energy
ความสดใสที่เราไม่ได้เห็นจากคนอื่นบ่อย
เออ
ๆน่าสนุกครับ
ความพูดมาก
คนเตรียมไปดูที่เดียวกัน
ความจริงแล้วปอนก็ไปมูที่เดียว
อ่ะคู่นี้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 
เหมือนกันนะบาส
คนนี้เขาก็มาแรกๆนะ อันนี้ก็ตามมาติด
ก็คิดว่าเป็นคนคล้ายๆกันเหมือนกันนะพอพอได้พอได้คุยเนาะพอเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยอะไรเงี้ย
เออเนาะเราเราเรียบร้อยอยู่
เรียบร้อยพูดน้อยแต่หมายถึงพวกเราไง
พวกเรา
ก็น่าจะสินเสมอกันฮะ ผมว่า
ใช่
สนุกน่าดูอะ
จากทรงจากทรงน่าจะสนุกครับ
สนุกน่าดู
กลัวกลัวพี่นิวจะลำบากใจเรื่องนี้แหละครับ
ๆนั่นเป็นไรเดี๋ยวกูจะแพงลิ้นกว่าเดิมกูสู้อ่ะพี่แม็กกี้พอรู้ว่าเป็นพี่บาสเป็นไงบ้าง
ก็ก็เอาจริงๆเคยเคยเจอบาสมาสักพักแล้วครับผมแบบว่าทางทางโซเชียลเนาะเออพอได้เจอตัวจริงก็รู้สึกว่าเออคนนี้มัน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 มีแววเหมือนกันนะ
ครับ ไม่
แบบมันอยู่ด้วยกันได้เหมือนกันนะเออพอแล้วพอยิ่ง
แม่รักษมี
พอแม่รักษมีเหมือนกันไม่ใช่
อยู่ใกล้ด้วยไง
เขา
พอเริ่มเจอเริ่มคุยด้วยไม่รู้จักก็รู้สึกว่าเออน่าสนุกครับ น่าจะเป็นการร่วมงานที่ที่ราบรื่นแล้วก็สนุกอืม
เย่
ก็เลยก็เลยดีครับ
ดีฮะ
จบละ
อ่ะตอบพี่อาทิตย์
ไม่เอาแล้วเอา
เอาไม่เอา
เอาก่อนเอาก่อน
อ่าพี่เงินพี่เงินพี่เงิน
ผมเหรอครับก็
พอรู้ว่าเล่นกับเอิร์ธเอ้ยโอ๊ต
โอ๊ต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 
เออถูกอันนี้มุกปะเนี่ย
ครับก็ก็ก็คือรู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วก็เคยร่วมงานด้วยกันเมื่อนานมากๆแล้วเป็นแปด แปด แปดปีแล้วเนาะ
สิบ
สิบสิบปีแล้ว
สิบปีได้
ก็กลับมาเล่นก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ เพราะว่าตอนแรกก็คือไม่รู้เลยว่าเป็นน้องโอ๊ตแต่พอเจอครั้งแรกก็เออก็โอเค
โอเคนะ
โอเคดีดีดี
โอเค
ดีดี
แต่ว่า
โอเคใช่ไหม ครับผมคือโอ๊ตโอ๊ตก็เพิ่งรู้ว่าพี่เงินจะได้มารับบทเป็นอาทิตย์เมื่อไม่นานเหมือนกันครับ เราก็รู้สึกว่าก็ดีใจมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็เคยร่วมงานกันมาแบบ สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า
เหมือนเดิมไหมสิบปีที่แล้ว
ไม่กับตอนนี้ก็รู้สึกว่าพี่เงินก็ก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่ว่าดูดีขึ้นนิดหน่อย
อยากได้อะไรครับ
จะชมจะชมก็ชมดี
ก็ดูดีขึ้นครับผม แล้วก็รู้สึกว่าแบบโอเคพี่เงินก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์มากกว่าโอ๊ตด้วย ก็รู้สึกว่าน่าจะ rely on ได้ครับผม
ๆอ่าต้นหลิวครับต้นหลิวพอรู้ได้เล่นกับพี่บีเวอร์น้องเออ
ก็จะเป็นรุ่นพี่ก็คือเราเคยร่วมงานกันมาก่อนก็ก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
อ่ะแล้วพี่บีเวอร์ครับพี่บีเวอร์
โอ้ยอันนั้นให้ตัวตัวพูดเอง
เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงด้วยเปลี่ยนเสียงด้วย
ครับผม
ครับ
นิวงั้นฝาก confirm กับแฟนๆนะว่าจะได้ชมได้เห็นกัน ปีนี้แน่ๆฝาก
ครับ ครับผมก็ตอนนี้เรากำลัง pre-production แล้วก็เวิร์กช็อปกัน ซึ่ง ใกล้จะถ่ายทำในเร็วๆนี้แน่นอนครับผมแล้วก็จะได้รับชมภายในปีนี้แน่นอน ส่วนช่องทางไหนรอติดตามพร้อมๆกันครับ แล้วก็สามารถติดตามทาง X ได้หรือ Twitter นะครับ ก็คือ Forever You
Project
แฮชแท็กด้วยแฮชแท็ก Forever You Project ครับผมกำลังคิด account อยู่ account อะไรนะ ครับผม
เห็นเรื่องเห็นเรื่องเห็นเรื่องเมื่อกี้บอกว่ามีตัวละครลับแล้วโปรเจกต์นี้มีตัวละครลับไหมคะ
ตัวละครเรื่องนี้ไม่ลับแต่เยอะ นะครับ เอาจริง ๆ ว่าทั้งเรื่องอ่ะ มีที่นับแบบรวมพ่อแม่ด้วยนะ ประมาณ สี่สิบ กว่าชีวิต
โอ้โห
เยอะมากครับประมาณ สี่สิบ คนได้
ตกใจพร้อมกันหมด
เยอะจริงเยอะจริง
นักแสดงก็ไม่รู้เหมือนกัน
นักแสดงก็ยังไม่รู้ครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ใครถ่าย
แต่ตรงโน้น
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ กล้องนี้ต่อนะคะกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามค่ะ อ่ะของกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอกล้องบนนะคะกล้องบนนะคะ ขอบคุณค่ะกล้องนี้นะคะ
อ่ะมือถือพี่น้องหน่อยค่ะ
อันนี้วิดีโอนะคะ อ๋อกล้องนี้ค่ะ
กล้องบนกล้องนี้นะคะกล้องกลางข้างบนนะคะ
พี่เขา
ไกลๆเลย
พี่เขาโดนสาปไม่พูด